สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักยางมัดผมกันนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้ เราจะใช้ด้ายซัมเมอร์เบอร์ สิบหก สองเส้นควบนะคะ มียางมัดผมค่ะ เข็มโครเชต์เบอร์หนึ่งนะคะ ขนาดหัว หนึ่งจุดหก มิล เริ่มต้นให้ทำห่วงนะคะ แบบนี้นะคะเสร็จแล้วสอดเข็มเข้าไปใต้หนังยางนะคะ เกี่ยวไหมผ่านหนังยางขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วก็เกี่ยวไหมนะคะ ผ่านห่วงทั้งสองห่วงค่ะ เป็นการควักธรรมดานะคะ แถวที่หนึ่งเราจะเริ่มที่ควักธรรมดาทั้งหมด หกสิบเอ็ด หลักนะคะ เราจะเกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ แล้วก็ควักด้ายผ่านห่วงเป็นควักธรรมดานะคะ เราจะทำจนรอบหนังยางเลยนะคะ ทั้งหมดให้ได้ หกสิบเอ็ด หลักค่ะ เดี๋ยวเราไปทำให้เสร็จแล้วมาเจอกันตอนที่จบแถวนะคะเมื่อทำครบ หกสิบเอ็ด หลักแล้ว เราจะมาเลื่อนห่วงกับหลักแรกนะคะ เลื่อนห่วงติดกันค่ะ จากนั้นขึ้นแถวที่สอง เราจะขึ้นแถวที่สองด้วยโซ่สามนะคะ โซ่สาม แล้วก็โซ่หนึ่ง เป็นโซ่ทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ เสร็จแล้วพอหนึ่งคอบนหลักเดิมนะคะเสร็จแล้วโซ่หนึ่งนะคะ เราพอหนึ่งคอบนหลักเดิมค่ะ เสร็จแล้วก็โซ่หนึ่งอีกครั้งนะคะ แล้วพอหนึ่งคอบนหลักเดิม หลักนี้ก็จะเป็นพอหนึ่งคอทั้งหมดสามครั้งนะคะ มีโซ่สามพอหนึ่งคอทั้งหมดสามครั้ง เสร็จแล้วเราถักโซ่หนึ่งค่ะ เราข้ามไปสามหลัก หนึ่ง สอง สามเราก็ทำพอหนึ่งคอบนหลักถัดไปนะคะ ทำพอหนึ่งคอ เสร็จแล้วเราก็โซ่หนึ่ง แล้วก็พอหนึ่งคอ ทำในหลักเดียวกันนะคะ ทำโซ่หนึ่ง แล้วก็ทำพอหนึ่งคอ เราจะได้พอหนึ่งคอบนหลักนี้ทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ เราขั้นด้วยโซ่หนึ่งทุกหลักค่ะ ก็จะได้ลักษณะลายเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นที่โซ่หนึ่ง เราก็ข้ามสามหลัก แล้วก็พอหนึ่งคอบนหลักถัดไปนะคะ พอหนึ่งคอ ตามด้วยโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอบนหลักเดิมค่ะ เสร็จแล้วโซ่หนึ่ง พอหนึ่งคอนะคะ แล้วก็โซ่หนึ่งพอหนึ่งคอบนหลักเดิม จะได้พอหนึ่งคอทั้งหมดสี่ครั้งนะคะ ขั้นด้วยโซ่หนึ่ง ทุกครั้งที่เราขึ้นพอหนึ่งคอนะคะ เราจะถักแบบนี้จนรอบเลยนะคะ เมื่อถักได้จนรอบแล้ว ให้เรามาเลื่อนห่วงติดกับหลักแรกนะคะ โดยจะจบที่โซ่หนึ่ง แล้วเรามาเลื่อนห่วงกับ โซ่หลักที่สามนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมผ่านห่วง ทั้งสองห่วงนะคะ อันนี้ก็คือจบแถวที่สองนะคะ เราจะมาขึ้นแถวที่สามค่ะ ขึ้นแถวที่สามด้วยโซ่สี่นะคะ แล้วก็ทำพอสองคอสองครั้ง รวบห่วงพร้อมกัน หัวเข็มสองครั้งนะคะ แทงลงไปในหลักโซ่หนึ่งของแถวที่แล้วนะคะ เกี่ยวไหมผ่านมาค่ะ ปลดทีละสองนะคะ ปลดอีกสองค่ะ แล้วก็เหลือด้ายไว้นะคะ แล้วก็พันสองครั้งค่ะ แทงลงไปนะคะในหลักเดิม ปลดออกทีละสองห่วงสองครั้งนะคะ ปลดสองห่วงครั้งที่หนึ่ง ปลดสองห่วงครั้งที่สองนะคะ เราจะเหลือด้ายไว้ทั้งหมดนะคะ สาม สามห่วง แล้วเราก็รวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วเราก็มาทำโซ่สามนะคะ เราก็ทำพอสองคอสองครั้งรวบห่วงพร้อมกัน ในช่องของโซ่หนึ่ง ช่องถัดไปนะคะ เราพันหัวเข็มสองครั้ง ปลดครั้งที่หนึ่ง ปลดครั้งที่สอง แล้วก็พันหัวเข็มอีกสองครั้ง ปลดทีละสองห่วงครั้งที่หนึ่ง ปลดทีละสองห่วงครั้งที่สอง แล้วรวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมนะคะ โซ่สาม แล้วก็พอสองคอสองครั้งรวบห่วงพร้อมกันค่ะ ในช่องโซ่หนึ่งนะคะ พันหัวเข็มสองครั้งนะคะ แทงลงไปในช่องโซ่หนึ่งค่ะ วักด้ายผ่านนะคะ ปลดทีละสองห่วงครั้งที่หนึ่ง ปลดทีละสองห่วงครั้งที่สองค่ะ แล้วพันหัวเข็มสองครั้งค่ะ เกลียวด้ายผ่านนะคะ ปลดทีละสองห่วงครั้งที่หนึ่ง ปลดทีละสองห่วงครั้งที่สอง แล้วเรามารวบห่วงพร้อมกันค่ะ อันนี้ลายแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วเราถักโซ่สี่ค่ะ เราควักธรรมดาลงในช่องโซ่หนึ่งนะคะ ในช่องโซ่หนึ่งนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราโซ่สี่อีกครั้งค่ะ แล้วเราก็ทำพอสองคอสองครั้งรวบห่วงพร้อมกัน ลงไปในช่องโซ่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นที่โซ่สามนะคะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ พอสองคอสองครั้งรวบห่วงพร้อมกันค่ะ แล้วก็โซ่สามนะคะ แล้วก็พอสองคอสองครั้งรวบห่วงพร้อมกันค่ะ เราจะทำแบบนี้ไปจนรอบเลยนะคะ ก็คือเราจะทำพอสองคอสองครั้งรวบห่วงพร้อมกัน ขั้นด้วยโซ่สาม ระหว่างลายเราจะขั้นด้วยโซ่สี่แล้วก็ควักธรรมดานะคะ ทำไปจนรอบเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันค่ะ เราจะจบแถวที่โซ่สี่นะคะ จบแถวที่โซ่สี่ค่ะ แล้วเลื่อนห่วงนะคะ เลื่อนห่วงตรงตรงนี้ค่ะ เลื่อนห่วงเสร็จแล้วเราถักโซ่หนึ่งครั้งนะคะ เราตัดได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บปลายไหมกันนะคะ ใช้เข็มนะคะ ร้อยด้ายที่เหลือนะคะ แล้วก็ซ่อนปลายด้ายไว้ในข้างในงานชิ้นงานนะคะ เราแทงเข็มเข้าไปนะคะ ซ่อนปลายไหมไว้นะคะ เก็บไปประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ตัดด้ายค่ะ ก่อนจะตัดด้ายเราจะแทงย้อนกลับมานะคะ ล็อกเขาไว้ กันเขาหลุดค่ะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ตัดไหม เสร็จแล้วนะคะสำหรับยางรัดผมแบบนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ